ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะครูพุชชี่จะมาสอนวิชาสังคมศึกษา ประจำหน่วยที่ 1 บทที่ 3 นะคะ เรื่องหลักธรรมนำความสุข ประจำวันพุธที่ 14 กรกฎาคม 2564 นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนกันไปในเรื่องของหลักเบญจศีลเบญจธรรมใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เรามาต่อในหัวข้อของสังคหวัตถุ 4 นะคะ สังคหวัตถุ 4 ก็คือหลักธรรมนะคะสำหรับยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะผูกมิตรไมตรีต่อกันนะคะผู้นำสังคหวัตถุ 4 ไปใช้เนี่ยจะเป็นที่รักของคนทั่วไป เป็นที่รักยังไงนะคะว่าสังคหวัตถุ 4 เนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะคือทานค่ะทานเนี่ยหมายถึงการให้การแบ่งปันการเสียสละนะคะนักเรียนควรทำเมื่อมีโอกาสนะคะข้อที่ 2 ปิยวาจาคำว่าวาจาก็คือการพูดยังไงคะพูดจาให้สุภาพไพเราะอ่อนหวานไม่ใช้คำหยาบคายนะคะข้อที่ 3 อัตถจริยาก็คือการบำเพ็ญประโยชน์เช่นการเก็บขยะที่โรงเรียนการเก็บขยะที่บ้านหรือเดินไปแล้วทำไมคะเจอขยะในที่สาธารณะก็สามารถเก็บได้นะคะเรียกว่าเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ ข้อที่ 4 นะคะสมานัตตตาก็คือรู้จักทำตัวให้เหมาะสมกับฐานะอย่างเช่น การพูดคุยเป็นกันเองกับเพื่อนๆนะคะแล้วก็การมีความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่นะคะถ้าเด็กๆทำได้ทั้ง 4 ข้อนี้ ก็จะเป็นที่รักของคนทั่วไปเป็นที่รักของเพื่อนเป็นที่รักของพ่อแม่เป็นที่รักของคุณครูนะคะเราเรียกว่าสังคหวัตถุ 4 นะคะไปดูหนังสือหน้าที่ 21 นะคะเปิดหนังสือหน้าที่ 21 จะเป็นหัวข้อเรื่องความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่และครอบครัวนะคะความกตัญญูคืออะไรความกตัญญูก็คือการรู้คุณการตอบแทนคุณนั่นเองนะคะ พ่อแม่เนี่ยนะคะมีความเมตตากรุณาต่อลูก นะเพราะเป็นผู้ให้กำเนิดลูกนะคะดังนั้นเรานะจึงต้องเคารพเชื่อฟังคำสั่งของพ่อแม่นะคะแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะเพราะ ยังมีญาติและพี่น้องเนี่ยที่คอยช่วยเหลือและเมตตากรุณาต่อเรานะคะเราจึงต้องเคารพมีน้ำใจตอบแทนท่านเมื่อมีโอกาสนะคะดังอันนี้เรียกว่าความกตัญญูกตเวทีนะคะ ไปต่อที่เรื่องมงคล 38 มงคล 38 ก็คือข้อปฏิบัติเนี่ยที่ทำให้เกิดความสุขความเจริญแก่ตัวเรานะคะมีทั้งหมด 38 ข้อแต่ว่าในชั้นเรียนนี้นะคะนำมาให้เรียนเพียง 3 ประการเท่านั้นนะคะก็คือ 1. การทำตัวดีทำตัวดียังไงคะมีระเบียบวินัยนะคะแล้วก็รักเพื่อนข้อที่ 2 ว่าง่ายว่าง่ายก็คือเป็นคนที่ไม่ดื้อรั้นไม่เกเรนะคะข้อที่ 3 คอยรับใช้พ่อแม่นะคะคือช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะที่สามารถช่วยได้เช่นกวาดบ้านถูบ้านนะคะรดน้ำต้นไม้เลี้ยงน้องเป็นต้นนะคะ เรื่องต่อไปนะคะจะเป็นในเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจิตและเจริญปัญญาอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 22 นะคะ การบริหารจิตและเจริญปัญญานั้นคือการทำจิตใจให้สงบมีสตินะคะเช่นการนั่งสมาธิการสวดมนต์การแผ่เมตตานะคะเมื่อจิตใจเราสงบแล้วเนี่ยก็จะเกิดปัญญาตามมานะคะดังนั้นนะคะประโยชน์ของการดำเนินชีวิตของคนเราเนี่ยก็ต้องมีสตินะคะมีสติและมีสมาธิอยู่ตลอดเวลามีสติไม่ให้หลงลืมไม่ประมาทนะคะแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดี เมื่อเราหมั่นบริหารจิตและเจริญปัญญาอยู่สม่ำเสมอแล้วเนี่ยจะทำให้คิดและทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเด็กๆก็ต้องทำไมคะอย่างน้อยเนี่ยก่อนนอนเนี่ยเราก็ควรจะนั่งสมาธินะคะสวดมนต์แผ่เมตตาแล้วก็นั่งสมาธิอยู่เป็นประจำนะคะ ทีนี้เรามาดูในแบบวัดของเราบ้างนะคะแบบวัดของเราเด็กๆนะคะเปิดเล่มแบบวัดหรือเล่มแบบฝึกหัดนะคะไปที่หน้า 9 ค่ะ เปิดเล่มแบบฝึกหัดไปที่หน้า 9 นะคะ คำสั่งเขาบอกว่าลากเส้นพาหนูจี๊ด หนูเนี่ยชื่อจี๊ดนะคะไปกินเนยที่อยู่ด้านล่างนะคะโดยเดินผ่านหลักเบญจศีลและสังคหวัตถุ4เท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพราะเราเรียนกันไปแล้วนะคะหลัก เบญจศีลคือข้อห้ามใช่ไหมคะแล้วก็สังคหวัตถุ4คือการทำแล้วเนี่ยเป็นที่รักของคนทั่วไป เราลองมาดูสิคะว่าเราจะเดินทางจากอันไหนอันแรก อันแรกเราก็จะเริ่มจากอะไรคะไม่ฆ่าสัตว์ไม่รังแกสัตว์นะคะ เริ่มเดินทางเลยนะคะเดินทางไปหาอันที่สองไม่ลักทรัพย์นะคะ อันนี้เป็นหลักเบญจศีลใช่ไหมคะเดินทางต่อไปไม่ประพฤติผิดในกามอันนี้ก็เป็นหลักเบญจศีลเราจะเดินต่อไปข้างหน้ามีความเมตตากรุณาไม่ได้แล้วเพราะเป็นหลักเบญจธรรมใช่ไหมคะเราก็ต้องทำไม เดินลงมาเดินลงมาไม่พูดโกหกหรือหลอกลวงผู้อื่นนะคะ ไปต่อนะคะไม่ดื่มสุราหรือสิ่งเสพติด นะคะเสร็จแล้วถ้าเราลงมาอีกไม่ได้นะคะเราจะต้องเลี้ยวไปหา ทานเป็นสังคหวัตถุ4นะคะต่อจากทานปิยวาจาเป็นสังคหวัตถุ4ค่ะแล้วตามด้วยอะไรคะอัตถจริยาก็เป็นสังคหวัตถุ4เสร็จแล้วเราจะเลี้ยวไปที่สมานัตตตานะคะเป็นสังคหวัตถุ4แล้วเราก็จะได้พาหนูจี๊ดไปกิน เนยแล้วนะคะโอเค ข้างบนนะคะไม่รังแกสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราหรือสิ่งเสพติดอันนี้เป็นเบญจศีลคือข้อห้ามใช่ไหมคะแล้วต่อมาเป็นทานปิยวาจาอัตถจริยาแล้วก็สมานัตตตาเป็นสังคหวัตถุ4ที่เราเรียนกันไปเมื่อสักครู่นะคะเด็กๆลากเส้นตามคุณครูเลย ต่อไปนะคะ ไปที่หน้าที่10หน้า10หน้านี้นะคะคำสั่งเขาบอกว่าใส่หมายเลขนะคะลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพหรือข้อความตามที่กำหนดนะคะเดี๋ยวเด็กๆมาอ่านตรงหรือครูจะอ่านตรงนี้ให้ฟังก่อนนะคะหมายเลข1สิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธใส่เลข1สิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระธรรมใส่เลข2สิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ใส่เลข3นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือ พระรัตนตรัยนะคะแก้วอันประเสริฐ3ประการที่เราเรียนกันไปนะคะมาดูว่าภาพแรกนะคะภาพแรกเป็นพระธรรม เพราะนั้นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระธรรมใส่หมายเลข2นั่นเองนะคะเด็กๆเติมหมายเลข2ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ เสร็จแล้วพระสงฆ์ถ้าเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ใส่หมายเลข3ค่ะ ต่อไปพระพุทธเกี่ยวข้องกับพระพุทธใส่หมายเลข1ค่ะ นะคะก็จะเรียงเป็น2 3 1ต่อไปนะคะ ไปข้อที่2ความหมายและความสำคัญของพระรัตนตรัยนะคะผู้นำพระธรรมมาสั่งสอนเรา เราจะเรียกว่าอะไรคะลูก สิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์นั่นเองคือใส่หมายเลข3นะคะ ใส่หมายเลข3คือผู้นำพระธรรมมาสั่งสอนของเราคือพระสงฆ์ ต่อไป คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคำสั่งสอนเลยเราเรียกว่าพระธรรมนะคะใส่หมายเลข2ลงไป พระพุทธเจ้าตัวแทนหรือสัญลักษณ์พระพุทธเจ้าคือพระพุทธนั่นเองหมายเลข1นะคะ สาวกของพระพุทธเจ้าคือพระสงฆ์หมายเลข3ค่ะ ไปข้อ3นะคะการแสดงความเคารพ พระรัตนตรัยนะคะก็คือ นีน่าช่วยแม่ทำงานบ้านนะคะเป็นคำสั่งสอนใช่ไหมคะใส่หมายเลข2นะคะเราควรทำดี แม่และเตยกราบพระพุทธรูปพระพุทธรูปแทนพระพุทธเจ้าหมายเลข1ค่ะ ชลาและคุณแม่ตักบาตรนะคะอันนี้เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ใส่หมายเลข3ค่ะ เด็กๆทำงานให้เสร็จนะคะวันนี้มีงานเพียง2หน้าเท่านั้นนะคะคือหน้าที่9และหน้าที่10เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะขอให้อ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาละค่ะวันนี้ครูที่ต้องจบแล้ว สวัสดีค่ะ